ข้าคือศัตรูของคนทั้งเซิร์ฟเวอร์ตอนที่ 10แสงจากอัญมณีไฟฟ้าสีม่วงส่องมายังที่คุณและพลังงานชั่วร้ายในร่างกายของคุณได้รับการกระตุ้นชั่วคราวค่าสถานะทั้งหมดบวก 1,000% เป็นเวลา 1 นาทีค่าสถานะทั้งหมดบวก 1,000% อย่างนั้นเหรอแม่น้ำฤดูหนาวบอสระดับทองแดงเลเวล 17 เลือด 178,500 พลังโจมตี 2,070 ถึง 2,090 พลังป้องกัน 1,080 ถึง 1,140 ชื่อเสียง 1,000 ค่าความโชคดี0คำอธิบายผู้ทรยศที่ล้มเหลวของฝ่ายแสงนักผจญภัยผู้กล้าหาญสามารถสังหารคนผู้นี้การตายของเขาจะเป็นประโยชน์ต่อคุณอย่างมาก ตายซะ การแจ้งเตือนจากระบบขอแสดงความยินดีที่สังหารบอสระดับเงินได้สำเร็จราชาปีศาจหนูคุณได้รับรางวัลค่าประสบการณ์ 180,000 ขอแสดงความยินดีกับการเลื่อนระดับสู่ระดับ 19 การแจ้งเตือนจากระบบขอแสดงความยินดีที่สังหารบอสระดับเงินได้สำเร็จราชาหนูปีศาจในฐานะผู้เล่นคนแรกที่สังหารบอสระดับเงิน คุณได้รับรางวัลพิเศษชื่อเสียงบวก 1,000 คะแนนสถานะฟรีบวก 20 แต้ม และไอเทมระดับหายากพลังแห่งความโปรดปราน พลังแห่งความโปรดปรานอย่างนั้นเหรอ พลังแห่งความโปรดปรานไอเทมระดับ S ผลการใช้งานเพิ่มระดับ skill เป็นระดับ B และจะไปลดระดับทักษะลงอย่างหนึ่งคำอธิบายพลังแห่งความโปรดปรานเป็นผลผลิตของสัตว์ป่ามันรวบรวมความแข็งแกร่งที่มีเทพเจ้าเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ครอบครองไว้ได้และมีค่าเกินกว่าจะวัดได้ถึงกระนั้นในโลกนี้ก็ยังมีผู้โชคดีจำนวนหนึ่งที่สามารถคว้ามันครอบครองไว้ได้มันสามารถยกระดับ skill ระดับต่ำได้อย่างนั้นเหรอสุดยอดเลยการแจ้งเตือนจากระบบแจ้งนักผจญภัยทุกคนในทวีปเทียนเถินถึงระดับความสำเร็จอันรุ่งโรจน์ของคุณหมายเหตุเมื่อออกจากสถานที่แห่งนี้แล้วคุณจะได้รับชื่อเสียง 10,000 คะแนนใช่เลยฉันจะทำให้ทั้งเกมลุกเป็นไฟด้วยชื่อที่ฉันสร้างเอาไว้ไม่จำเป็นต้องซ่อนมันนี่เป็นการออกอากาศพิเศษเพื่อแสดงความยินดีกับผู้เล่นฝั่งตะวันออกแม่น้ำฤดูหนาวที่ได้เป็นผู้เล่นคนแรกที่เอาชนะบอสระดับเงินได้ว่ายังไงนะบอสระดับเงินอย่างนั้นเหรอบอสเหล่านั้นมีเลเวล 30 ขึ้นไปนะเขาทำมันได้ยังไงกัน ตอนนี้ฉันเพียงแค่เลเวล 5 เท่านั้นแล้วชายคนนั้นมาจากไหนกันแม่น้ำฤดูหนาวเขาอีกแล้วอย่างนั้นเหรอมาดูกันหน่อยว่าราชาหนูปีศาจนั้นจะทิ้งไอเทมอะไรไว้บ้างการแจ้งเตือนจากระบบนักผจญภัยแม่น้ำฤดูหนาวการทดสอบความสามารถของคุณจะเริ่มในอีก 3 นาที เดี๋ยวก่อนนะการทดสอบความสามารถพิเศษเริ่มต้นอย่างกระทันหันอย่างนั้นเหรอ ฉันยังมีเวลา 3 นาทีในการเตรียมตัวอยู่ แม้ว่าฉันจะมีโชคมากมายเกี่ยวข้องกับการได้รับความสามารถพิเศษ แต่การทดสอบความสามารถพิเศษเป็นหนทางเดียวที่ผู้เล่นจะได้รับโอกาสในการเพิ่มระดับความสามารถของตน ตามที่แดเนียลได้บอกไว้ ไม่สามารถใช้ไอเทมหรืออุปกรณ์ในการทดสอบได้ แต่เขาไม่เคยบอกว่าจะไม่สามารถใช้ skill ของตนเองได้ ฉันจะใช้ไอเทมพลังแห่งความโปรดปรานเพื่อรับโอกาสในการเข้ารับความสามารถที่ดีที่สุด การแจ้งเตือนจากระบบคุณได้ใช้ไอเทมระดับ S แล้ว พลังแห่งความโปรดปราน โปรดเลือก skill ที่คุณต้องการเพิ่มระดับ หมายเหตุจำกัดอยู่ที่ระดับ B หรือทักษะที่ต่ำกว่า skill ดาบแห่งความมืด การแจ้งเตือนจากระบบเนื่องจากผลของพลังแห่งความโปรดปราน skill ของคุณทักษะดาบมืด rank B ได้พัฒนาเป็นศิลปะแห่งการฆ่า skill ดาบมืด skill ติดตัว rank B คำอธิบายความสามารถพิเศษเฉพาะของนักดาบแห่งความมืด พลังของมันซ่อนอยู่ใต้พื้นผิวนี้ คือส่วนปลายของภูเขาน้ำแข็ง เอฟเฟกต์พลังโจมตีบวก 50 เอฟเฟกต์อื่นๆ ความเร็วโจมตีบวก 20%ข้อจำกัดการสวมใส่อาวุธคล้ายดาบจะให้ผล 100% อาวุธอื่นๆจะส่งผลเพียงแค่ 50%เท่านั้น ศิลปะแห่งการฆ่า rank B ความสามารถพิเศษเฉพาะของนักดาบแห่งความมืด ก่อนหน้านี้ได้หลั่งเลือดบนทวีปเทียนเหอ และทำให้โลกสั่นสะเทือน มีเพียงผู้ที่ฆ่าคนอื่นมานับไม่ถ้วนเท่านั้นที่จะสามารถนำทักษะอันแข็งแกร่งเข้าสู่ภายในได้ ผลของ skill พลังโจมตีพื้นฐานบวก 200 พลังโจมตีบวก 20%ผลกระทบอื่นๆ ความเร็วในการโจมตีบวก 50% skill นี้แข็งแกร่งอย่างเหลือเชื่อเลยแฮะ ความสามารถติดตัวของ skill นักดาบมืด เพิ่มพลังโจมตีของฉันเพียง 50 แต้ม แต่เมื่อพัฒนาเป็นศิลปะแห่งการฆ่า ซึ่งเพิ่มขึ้น 4 เท่า และยังให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นกับอาวุธแบบอื่นอีก แม้จะกำจัดข้อกำหนดของอาวุธที่เหมือนกับดาบก็ตาม ขีดจำกัดสูงสุดของการโจมตีของฉันในปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 200 แต้มเท่านั้น ดังนั้นการเพิ่มแบบ passive นี้จึงเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า อัญมณีไฟสีม่วง คำอธิบาย อัญมณีวิเศษที่สามารถกระตุ้นพลังที่ซ่อนอยู่ของบุคคลได้ชั่วคราว หากคุณมีมันมากความแข็งแกร่งของคุณก็จะเพิ่มขึ้นอย่างบ้าคลั่งตามธรรมชาติ แต่หากว่าคุณมีไม่เพียงพอ การเพิ่มขึ้นก็จะถูกจำกัดอย่างเช่นเดียวกัน ผลลัพธ์เพิ่มพลังตามที่ซ่อนอยู่ เอฟเฟกต์นี้ใช้เวลาเพียง 1 นาทีเท่านั้น หมายเหตุมีปัจจัยมากมายที่ส่งผลต่อพลังที่ซ่อนเร้นของคนคนหนึ่ง ระบบจะคำนวณตามระดับพลัง บทบาท ความสามารถ คุณลักษณะ และอื่นๆของตัวผู้เล่น การแจ้งเตือนจากระบบคุณได้รับไอเทมระดับ A อัญมณีไฟฟ้าสีม่วง การใช้งานลดลงเหลือ 2 ใน 3 หมายความว่ามีการใช้ไปแล้ว 1 ครั้ง ดูเหมือนว่าการเพิ่มขึ้นเพียงอีก 1 ครั้งตอนนี้ถูกบังคับให้เพิ่มเข้าไปในการจำกัดจำนวนการใช้งาน หากว่าฉันสามารถทำการเพิ่มค่าสถานะของฉันเป็น 10 เท่า ของอัญมณีไฟฟ้าสีม่วงเข้าสู่การทดสอบความสามารถพิเศษได้แล้วก็ การแจ้งเตือนจากระบบคุณจะเข้าสู่การทดลองความสามารถภายใน 10 วินาที 9 8 7 6 5 4 3 2 1 การแจ้งเตือนจากระบบ การทดสอบได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว โปรดฆ่าศัตรูภายใน 10 นาที หากคุณประสบความสำเร็จ อันดับที่เป็นไปได้ของความสามารถที่คุณจะได้รับ จะเพิ่มขึ้นเป็นระดับ C หากคุณล้มเหลวมันจะอยู่ในระดับ D ศัตรูอย่างนั้นเหรอ กระต่ายป่าศัตรูธรรมดาเลเวล 1 เลือด 100 พลังโจมตี 3-3 พลังป้องกัน 1-1 ความสามารถพิเศษไม่มี กระต่ายปกติปรากฏตัวในการทดสอบของผู้มีความสามารถพิเศษ ค่าสถานะนี้แย่กว่าสลามอีก ความยากลำบากในการพิจารณาผู้ที่มีความสามารถพิเศษ คือการดูถูกใครบางคนอย่างนั้นเหรอ แม้ว่าฉันจะเลเวลเพียงแค่หนึ่งแต่ดูเหมือนว่าค่าสถานะนี้จะยังได้รับติดตัวเข้ามาด้วย แม่น้ำฤดูหนาว บอสระดับทองแดงเลเวล 1 เลือด 500 พลังโจมตี 271 พลังป้องกัน 5 ชื่อเสียง 102,000 โชค 0 คะแนนค่าสถานะฟรีนี้ได้รับการจัดสรร 20 แต้มเลยอย่างนั้นเหรอ ฉันจะเพิ่มทุกอย่างไปที่การโจมตีและฉันก็จะสามารถนำความแข็งแกร่งนี้มาได้ การแจ้งเตือนจากระบบขอแสดงความยินดีที่ปฏิบัติตามข้อกำหนด อันดับที่เป็นไปได้ของความสามารถที่คุณจะได้รับเพิ่มขึ้นเป็นระดับ C การแจ้งเตือนจากระบบโปรดฆ่าศัตรูภายใน 10 นาที หากคุณประสบความสำเร็จ อันดับที่เป็นไปได้ของความสามารถที่คุณจะได้รับจะเพิ่มขึ้นสู่ระดับ B หากคุณล้มเหลวก็จะเป็นเพียงแค่ระดับ C ถึง D การแจ้งเตือนจากระบบเลเวลของคุณถึงเลเวล 10 แล้ว มันชัดเจนเลยในการทดสอบนั้นระดับของทั้งสองฝ่ายจะเท่ากัน ฉันอยากจะดูว่าฉันมีพรสวรรค์ในระดับไหน ฉันได้รับบทบาทนักดาบแห่งความมืด นอกเหนือจากนั้นฉันยังมี skill ศิลปะแห่งการฆ่าอีกด้วย หมาป่าปีศาจ monster ธรรมดา เลเวล 20 เลือด 30,000 พลังโจมตี 130-140 พลังป้องกัน 80 ความสามารถพิเศษการกัดและการฉีก คำอธิบายการปรากฏตัวครั้งแรกในการทดสอบความสามารถพิเศษ การเอาชนะมันจะแสดงว่าคุณเป็นนักผจญภัยที่แข็งแกร่ง เป็นแค่หมาป่าไม่ใช่บอสด้วยซ้ำ มันไม่คุ้มค่าเลยที่จะมาลองครั้งที่สองนะ การแจ้งเตือนจากระบบ ระดับการทดสอบของคุณเพิ่มขึ้นเป็นเลเวล 20
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาล่ะครับ เมื่อพระเอกของเราต้องมาเจอกับร่างเงานะครับ แต่ว่าดันได้ค่าสถานะติดตัวมาด้วยก็เรียกได้ว่าตบสบายๆเลยครับ เรื่องราวในตอนหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันอีกทีนะครับ ส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ